เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอามันเอามันเอามันตายเรียบร้อยสวยจัดไป1คิว ต่อปะล่ะจะต่อปะล่ะหิวผมขนาดนี้แก๊กดึงมาสวยสวยแก๊กสวยผมตามไปแล้วแก๊กแก๊กผมตีฟรีสวยมาดิเอาอันนี้ต่อเอาอันนี้ต่ออันตรายเนินนานนานระยะต่อมาดิ
Rolling up the payroll. Really buy my Gouda a lot, a lot. Wow. Big butt hump, a shot for shot. If you wanna scrap, pull up, pull up, baby. Egg roll, rolling up the payroll.
วันนี้ผมอยากซอยว่ะเฮ้ยวันนี้ก็หยิบ Tel'annas มานะผมมาซอยฝั่งตรงข้ามมาดีกว่าฝั่งตรงข้ามนี่ตัวล้วงนี่โคตรเยอะเลยนะบอกก่อนโอเคครับผมก่อนที่ไปรับชมนะเพื่อนๆก็อย่าลืมฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมด้วยนะเพื่อนๆมาวันนี้ผมมาอยู่ที่ Tel'annas เลนล่างนะครับเพื่อนๆ ฝั่งตรงข้ามก็จะมีเพนมีโอ้โหมี เอมิลี่อารัมอะไรอะมีเอมิลี่มีแวนก็ที่วัดกับผมนะครับ เอ้ยโอ้โหแล้วกลางเขาไปบวกกันแล้วนะครับแก๊กเหมือนจะไปเช็ค buff แดงนะครับ ตอนนี้เราก็วัดกันอยู่กับแวนไป วัดกันไปครับผม เราไม่ค่อยกล้าเข้ากับแวนสักเท่าไหร่นะเพราะเราโดนตันเราเป็นตัวแครี่ที่ขาตายนะครับ แต่เพื่อนเราก็แจก first blood ไปเป็นเรียบร้อยแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยแล้วก่อนขออีกดอก อันโทโทเฮ้ยโดนลาดมาดิมาดิมาดิโอ้โหแวนไม่เข้าข้างหลังผมมาดิน้องจะกลับไงอะจะกลับไงอะฟิกดิเฮ้อสวยจัดว่าจะฟิกตามสักหน่อย แต่ไม่ทันแล้วมันไกลป้อมไปเอ้าแก๊กดึงมาขนาดนี้และสวยจัด สวยจัดครับตอดไปหนึ่งทีมายังดีแค่ตอดครับผม เราโชคดีที่ฝั่งเขาเป็นฝ่ายเสีย flicker ไปนะครับเรายังไม่เสีย มานี่ ไปเฮ้ยทำไมล่างมันเยอะจังวะ มาโอ้โหแก๊กเอ้าแม่งเอ้ยมันมาแล้วมาแล้วมาแล้วมันมาแล้ว ตันไม่โดนไปหนึ่งดอก เมื่อกี้แม่งโอ้โห ก็วายอยู่ทำไมมันยืนแบบไม่กลัวไม่เกรงอะไรเลยนะเมื่อกี้ เอ้ยขอนกคืนขอนกคืนอัดตีฟรีครับผมจังหวะนี้ผมตีฟรีโอ้ยโอ้ยมันเข้ามามันไม่เข้าผมไม่เข้าผมสวยสวยสวยผมไม่กล้าออกไปผมไม่กล้าออกไปขอยืนตรงนี้แหละไม่กล้าออกไม่กล้าออกเอาโอ้โหแก๊กดึงเกือบโดน ถ้าดึงโดนเมื่อกี้คือสวยเลยนะเฮ้ยมันมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอามันเอามันเอามันตายเรียบร้อยสวยจัดไปหนึ่งคิว ต่อปะล่ะจะต่อปะล่ะหิวผมขนาดนี้แก๊กดึงมาสวยสวยแก๊กสวยผมตามไปแล้วแก๊กแก๊กผมตีฟรีสวยมาดิเอาอันนี้ต่อเอาอันนี้ต่ออันตรายเนินนานนานระยะต่อมาดิ เฮ้ย นะให้ผมฟรีเนี่ยผมได้หมดเลย เฮ้ย เนี่ย คิดว่ากิลเดอร์จะมาตันผมในพุ่มเพื่อนเรากำลัง warp อยู่พอดีเลยเมื่อกี้ อาจ้าไม่โดนน้อง ไปตันมาใหม่ไปตันมาใหม่ ไปตันมาใหม่น้องเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยช่วยก่อนช่วยก่อนช่วยอยู่ช่วยอยู่เอายังห้าวยังห้าว ซาต้าเรายังห้าวอยู่โอ้โห แก๊กเอาสวยๆนะแก๊กเดี๋ยวเราก็เคลียร์ creep ไปก่อนนะผมเราไม่ได้ไปเลนไหนเลยเราอยู่แต่เลนล่างนะผม ล่างนี่บวกกันมันจัดแก๊กขอสวยๆสักดอกหนึ่งได้ไหม สวยๆเลยดึงอ่ะดึงฟืด ฟืดรออยู่แก๊กแก๊กรออยู่ แก๊ก ดึงฮึบ ฮึบ ดึงตัวใกล้ซะด้วยเอาดิผมตายได้แล้วผมตายได้แล้วสวยสวยจัดสวยจัด ผมยึกยือยึกยืออยู่เมื่อกี้ มาครับเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ ยังเอ้ยลืมไปนึกว่ามีฟิกตายเลยเอาดิเอาดิเอามาดิ เอาดิล้างแค้นให้ผมหน่อยสวยครับผมครับตอนนี้เหมือนล่างมันเยอะมากเลยมีทั้งกิลเดอร์ทั้งแวนทั้งนาทยาเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันตีโดนผมเอาดีน้องดีน้องแตกครับผมเคลียร์คลิปก่อนเฮ้ยดึงมาสวยจัดดึงมาสวยอย่างนี้ก็แตกเลยครับผม นาทยาเอาปะล่ะเอาปะล่ะอุ้ยโดนผม ไปแล้วต้องกลับบ้านแล้วผมไม่อยู่แล้ว โอ้แต่จะ warp ตรงนี้มันอันตรายปะวะ warp ตรงนี้แล้วกันไม่มีใครมาหรอก แต่นาทยาเขาอยู่ดันป้อมมาดิ ป้อมหมุนแตกวะเนี่ยแตกชัวร์เฮ้ย ไม่เอาดิเพื่อนเพื่อน ขอป้อมเหลือไว้หน่อยโอ้โหเรียบร้อยเลยป้อมผมแตก เอาแล้วไงไม่มีที่ยืนแล้วตอนเนี้ย เทลผมไม่มีที่ยืนในป้อมแล้วเราจะไม่ได้สลับนะผมป้อมผมแตกก็คือผมจะวิ่งทั่วแมปแล้วจังหวะนี้ ผมจะไม่อยู่กับที่แล้วนะผม มีตัวอยู่ข้างในเพื่อนเพื่อนมันยืนนิ่งเพื่อน เฮ้ยกิลเดอร์กิลเดอร์กิลเดอร์ เรียบร้อยเลยเพื่อนผมเข้าไปตายหมดเลย ตายสอง เอาแล้วไง ไม่เอาหน้าไม่เอาหน้า ไม่เอาหน้าจะไปบวกทำไมล่ะน้อง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้โหแล้วผมอยู่ตัวคนเดียวด้วยประเด็นน่ะ มันน่าจะดันนะมาดิมาดิมาดิโอ้โหโดนตีฟรีอ๋อจ้าจ้าจ้า รู้ว่ามีตัวอยู่ข้างในน้อง พี่ไม่เข้าไปหรอก โอ้แต่รอบนี้มันน่าจะดันป้อมผมเลยว่ะ ไม่ก็เพนกดอันตีมาผมตาย โอ้โหแก๊กเล่นสวยจัดแต่ผมไม่ถึงว่ะขอโทษทีเพื่อนผมเพื่อนเราขอโทษทีเราขอโทษทีสวยสวย สวยครับมาดิจะมาล้วงเหรอ เอ๊
โจมตีป้อมศัตรูเลย
โอ้โหผมไปไม่ถึงอ่ะไม่ถึงฝั่งฝันไปเราไปเคลียร์บนก่อนดีกว่า เอาแล้วจังหวะนี้ซาต้าก็ด่า ควาย ไม่รู้ด่าใครนะผม มา ผมพร้อมผมพร้อม ผมพร้อมผมพร้อมฟรี จังหวะนี้ผมพร้อมฟรีครับผม แก๊กขอสักตัวหนึ่งมา เฮ้ยเพนมาแล้วเพนใช้ติดแล้วเพนใช้ติดแล้ว มันอ้าวโห แม่งเอ้ยวิ่งมาอยู่ที่เดียวกันโอ้โหคิวเดอร์ล็อกอย่างสวยอะดูดิ โอ้โหแล้วดู ไอ้ ไบค์ของเรา ทำอะไรก็ไม่รู้นะครับดูกิลเดอร์วาร์ปใส่ สมมุติแบบเอ้ยไม่ใช่สมมุติดิ สงสัยแบบ ซาต้าโดนมาด่าทีมเราด้วยทีม ขวดนะผม สงสัยว่าคิดว่าตัวเองจะชนะแล้วหรือเปล่าเพื่อน เราจะไปยืนตรงไหนดีเรายืนไกลสุดแล้วเนี่ยไกลกว่าเพื่อนอีกอะ เดี๋ยวขอมาเคลียร์คลิปตรงนี้ก่อนแล้วกัน เรามันเคลียร์เสร็จ จะมาล้วงเราเปล่า มาให้ล้วงนะ มาเคลียร์คลิปก่อนเคลียร์คลิปก่อน โอ้โหเพื่อนเราเข้าไปตาย2ตัวนะครับ ด่าทีมตัวเองโง่เอื้อ แต่ตัวเองเข้าไปตาย ป่าทำไร ไม่ดูสกอร์ตัวเองเลยนะ สกอร์ตัวเองก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะซาต้า แนะนำว่าเล่นกันด้วย ภูมิปัญญาดีกว่าเอา ulti ใส่แม่งเลยมาดิมาดิตีฟรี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 อยู่โอ้โหแม่งเอ้ย ไม่มีใครตามหรือว่าจะมีคนตามผมไปเพื่อนเราตีมังกรกันอยู่2คนก็ได้ครับเหมือนป่าเราจะไม่เอาอะไรเลยนะครับดีป่าไม่สนใจมังกรเลย มาเราได้มังกรแล้วเมื่อกี้ กาก็เข้าไปบวก ใต้หง มาดิน้องมาดิน้องอุ้ยตีฟรีตีฟรีตีฟรีอุ้ยโดนล็อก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  อย่าตันอย่าตันแวนโอ้โหเรียบร้อยผมตาย แม่งเอ้ยโดนแวนตันว่ะผมรู้สึกว่าป่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยผมเริ่มตีเข้าแล้วมันเบาบางมากเลยนะตอนนี้ ถ้ามันหลุดมาหาผมก็ น่าจะใส่มันชุดเดียวตายนะครับ จากที่ผมคาดเดามา แต่อย่าให้มันมาล้วงผมแค่นั้นแหละเอาเรียบร้อยโอ้โหเรียบร้อยอย่างนี้มันตายก็สวยดีครับผมมาเนี่ยผมมาผมพร้อมแล้วมาขอซ้อนหน่อยขอซ้อนหน่อยมาดิเมื่อกี้ warp ใส่ใคร เมื่อกี้ warp ใส่ฝั่งผมเหรอมาดิมาดิมาดิเฮ้ยผมโดนล้วงหลังเฮ้ยมาดิมาดิมาดิน้องมาดิน้องโอ้โหตายหมดทีมเลยว่ะไปแล้วผมไม่อยู่แล้วผมไม่อยู่แล้วโอ้โห แม่งเฮ้ยดูป่าเราดิ เพื่อน โอ้ป่าเราไปดันป้อมอ่ะแล้วบวกกันอยู่ตรงเลนกลาง ป่าเราไปดันป้อมเฉย เฮ้ยมีตัวอยู่ขวาแอลขวา แอลขวาเพื่อนเอาดึงมาสวยอย่างงี้ก็ตันไปดิตามไปดิมาดิผมตีฟรีโอ้โห assist ผมเยอะจัด assist ไป11อ่ะ ยืนดีขนาดไหนอ่ะตายน้อยด้วยประเด็นอ่ะ เอาดิเอาดิไหนอะคน warp ผมอยากเห็นคน warp อะมา warp หน้าป้อมดิมาโอ้โหตีป้อมโคตรแรง เอาดิได้ป้อมได้ป้อมเพื่อน มันอยู่ตัวเดียวเอ้ยสองเอ้ยตัวเดียวนี่ว่ะอีกตัวหนึ่งกำลังจะตายนะครับ ดึงมาเพื่อน เอาดิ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 แตกแตกแตกสวยครับผม ได้จบพอดีปะเนี่ย ได้จบเว้ยสวยจัดมาดิทำอะไรไม่ได้หรอกน้องโอเค ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ หูผมอยากโดน warp ใส่แบบเมื่อกี้ ที่ผมโดน warp อะ แต่รอบนี้ผมขอบอกเลยว่าผมจะไม่กดไลค์ให้ใครนะผมปากแซบกันเหลือเกินนะครับไม่ต้องเอาไลค์ไป ซาตานี่โอ้โห ตาทีมนะครับดูด้วยใคร MVP น้อง พี่ฆ่าไป5ตาย3ช่วย12นะ ทำเพื่อทีมขนาดไหนนะครับเพื่อนๆโอเคครับก็ส่วนเซตไอเทมก็จะออกประมาณนี้นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆพบกันใหม่คลิปหน้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะเพื่อน สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าจุ๊บๆ